เราภูมิใจการบินไทยของเรา
ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะพูดถึงความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งที่คนยุคนี้นะคะหลีกเลี่ยงยากเหลือเกินเนื่องจากว่าวิถีชีวิตของการวิถีชีวิตของคนยุคนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะกับเรื่องของแรงกดดันทั้งจากสิ่งแวดล้อมจากคนรอบข้าง
อืม ครับ อืม อืมครับ อืม
เริ่มตั้งแต่ในวัยเด็กเลยค่ะอย่างนักเรียนเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีเรื่องของการแข่งขันทางด้านการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
อืม ครับนอกจากสิ่งแวดล้อมที่คอยกดดันแล้วนะครับเด็กหลายคนเนี่ยก็มีการกดดันตัวเองด้วย
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับกลัวจะไม่สวยไม่หล่อจะไม่เป็นที่ยอมรับของเพื่อนนะครับเรื่องพวกนี้แหละครับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กหลายคนเนี่ยเกิดความผิดปกติขึ้นมาทางจิตนะครับซึ่งแพทย์บอกว่าการผิดปกติเหล่านี้เนี่ยส่งผลต่ออายุไขด้วยนะครับอาจจะทำให้เด็กเนี่ยอายุสั้นเมื่อโตขึ้นไปเนี่ยอาจจะอายุหายไปถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิบถึงยี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ
อืม ค่ะ มูลนิธิ Young Minds ค่ะ ซึ่งเป็นมูลนิธิเด็กในประเทศอังกฤษ ได้เผยข้อมูลที่น่าตกใจนะคะว่าเยาวชนตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีถึง ยี่สิบห้า ปีทุกวันนี้ค่ะ ยอมรับเลยว่าตัวเองเนี่ยเผชิญกับแรงกดดันหลายเรื่อง จนเกิดเป็นความเครียดสะสมค่ะ แม้ในยามพักผ่อนนะคะวันหยุดอะไรแบบนี้
ครับ
พวกเขายังรู้สึกว่าพักผ่อนได้ไม่เต็มที่เลย
อืม
ซึ่งจากการสำรวจกับกลุ่มตัวอย่างถึง สองพัน คนค่ะ พบว่ากว่าครึ่งกังวลเรื่องของการเรียน คือกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะทำคะแนนต่างๆได้ไม่ดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้ค่ะ
อืม ครับผมนอกเหนือจากเรื่องของการเรียนแล้วนะครับเด็กบางคนเนี่ยก็จะถูกเพื่อนกลั่นแกล้งบ้างนะครับหรือว่าข่มเหงก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่บรรดาเด็กๆพวกนี้เนี่ยเป็นกังวลกันซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับก็มาจากพฤติกรรมที่อาจจะผิดแปลกไปจากเพื่อนๆเช่นเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมากเกินไปหรือว่าเป็นเด็กที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนดูใหญ่โตกว่าเพื่อนคนอื่นนะครับก็อย่างเด็กสาวคนนึงเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่เด็กหน้าตาที่ขี้เหร่หน่อยนะครับหรือว่าหุ่นไม่ดีเนี่ยมักจะถูกกลั่นแกล้งไม่ว่าด้วยวาจาหรือว่าการกระทำก็ตามนะครับกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยต้องพยายามปรับภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดเป็นความกดดันเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นนอกเหนือไปจากการเรียนด้วยซ้ำไปนะครับเรื่องพวกนี้
อืม ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ อ่าด้านดรเจนแมคคานีค่ะ
อืม
เป็นนักจิตวิทยาเด็กนะคะ ก็บอกว่าทุกวันนี้เรื่องของค่านิยมของผู้คนเนี่ยเปลี่ยนไป คือคนส่วนใหญ่เริ่มจะมีความกังวลลึกๆเหมือนกันค่ะ
อืม
ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่เข้าไม่สามารถเข้าสังคมได้หรือเปล่า
ครับ
หรืออาจจะไม่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งปัจจัยภายนอกค่ะ เรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยกลายมาเป็นเรื่องใหญ่เลย
Might be the archetypal girls that
ที่หลายคนกังวล
อืมครับ
ไม่แพ้เรื่อง
you know, body image wise, and there might be the boys that think they're not hanging around with the right boys and they're not buying the right trainers, that sort of thing, you know.
ของความสามารถโดยเฉพาะ กับกลุ่มวัยรุ่นค่ะ พวกเขาเนี่ยก็จะยึด เอาดารา นางแบบนายแบบเป็นเหมือน บุคคลต้นแบบ
And to us as adults, that might seem quite
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทุก
ครับ
something insignificant, but actually it's
คนก็จะ ตั้งใจเลย วิถีทางคือพุ่งเป้าเอาไว้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนดาราคนนู้นคนนี้ โดยพบว่านักเรียนชั้นมัธยมต้นในประเทศอังกฤษนะคะ
อืมครับ Where children
ถึงร้อยละสี่สิบเนี่ยยอมรับว่าอดอาหารเพื่อให้มีรูปร่างที่ผอมเพรียวค่ะ
และด้วยค่านิยมที่ผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับบวกเข้ากับแรงกดดันจากสังคมนี่แหละครับก็ทำให้เด็กเนี่ยเกิดภาวะที่นักจิตวิทยานะครับเขาเรียกกันว่า toxic climate นะครับถ้าเกิดจะแปลเป็นคร่าวๆเนี่ยก็จะเรียกว่าสภาวะที่เป็นพิษนั่นเองนะครับทำให้เกิดความเครียดสูงแล้วก็หากจัดการกับความเครียดนี้ไม่ได้ก็จะกลายเป็นปัญหาความผิดปกติทางจิตไปโดยปริยายนะครับซึ่งทางรัฐบาลอังกฤษได้ร่วมมือกับมูลนิธิ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Young Minds เนี่ยริเริ่มโครงการบำบัดเยาวชนในหลายเมืองทั่วประเทศเพื่อให้ความรู้และก็แนะคำแนะนำนะครับในการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องนั่นเอง
อืม
นะครับ
ค่ะ และพูดถึงโครงการที่ว่านี้ค่ะได้รับการสนับสนุนจากดาราชื่อดังหลายคนด้วยรวมถึงรองนายกรัฐมนตรีนิคเคล็กของอังกฤษเขาค่ะที่บอกว่าปัญหาเรื่องของความเครียดความผิดปกติทางจิตของเยาวชนเนี่ยละเลยไม่ได้เลยไม่เช่นนั้นพวกเขาก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ
ครับ อืมครับ อืม อืมครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าสถิติของรัฐบาลค่ะ แล้วก็ ประกอบกับงานวิจัยหลายชิ้นเลย เผยนะคะว่าความผิดปกติทางจิตเนี่ยส่งผลให้ผู้ป่วยมีอายุสั้นลงค่ะ
อืมครับ
โดยผู้ชายเนี่ยเสี่ยงที่จะมีอายุสั้นลงถึง ยี่สิบ ปี ส่วนผู้หญิงก็เสี่ยงที่จะมีอายุสั้นลงอยู่ที่
อืมครับ
สิบห้า ปีค่ะ
อืม ครับค่านิยมอันนี้ก็เริ่มแบบแพร่หลายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะนิยมเด็กที่เรียนหนังสือเก่งๆนะครับจะยกย่องหน่อยแต่เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนไปแล้วอุ๊ยอืมต้องสวยต้องหล่ออะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ใช่ค่ะ อ่า อือหือ ค่ะ ก็
ก็เลยกลายเป็นความเครียดไปอืม
ใช่ แล้วบางทีบางคนนะคะอยากเป็นนายแบบนางแบบคือมาเจอนางแบบยุคนี้ไซส์ศูนย์แบบนั้นก็เลยยิ่งเป็นความเชื่อที่ผิดๆยังไงเริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม ครับ อืม
เป็นผู้แนะนำเบื้องต้นซะก่อนก็จะดีกว่าค่ะ
อืม ครับ
อ่ะ ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ